อ๊บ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 วันนี้กบร่อนท้าชนนะฮะจะพาทุกคนไปหาเรื่องสักนิดหนึ่งที่ไหนไม่เอาเรื่องแต่ที่นี่เอาเรื่องกับกระเพราเอาเรื่องยี่สิบห้าบาทเท่านั้นตั้งอยู่ในซอยบ่อนไก่สัตหีบนี่เองเข้าไปไม่ลึกหรอกครับปากซอยนิดๆก็เจอแล้วใครจะไปเอาเรื่องเอาเรื่องที่นี่ได้เลยฮะเพราะว่าเขาเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทเมนูมากมายมีไก่กระเทียมด้วยมีกระเพราหมูสับแบบใส่หน่อไม้ด้วยมีกะเพราหมูสับแบบใส่กะเพราอย่างเดียวมีกระเพราเป็ดมีกะเพราเครื่องในและก็มีท็อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวหมูยอหมูบดทอดเป็นก้อนๆอร่อยเชียว ราคาเริ่มต้นเขาแค่ยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าตักใส่กล่องบวกห้าบาทเพิ่มข้าวเพิ่มกับบอกเขาได้บวกเพิ่มนิดหน่อยถ้าตักเป็นกับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบว่ากันไปที่นี่กะเพราเอาเรื่องเอาเรื่องเลยบ้าล่ะแต่บอกเลยว่าเอาแน่นอนอร่อยด้วยผมก็ซื้อกลับมาแล้วครับสองกล่องหนึ่งกล่องของผมใส่กล่องบวกห้าบาทใช่ไหมเป็นสามสิบท็อปปิ้งสองอย่างเป็นสี่สิบ ห้าสิบ สองกล่องหนึ่งร้อยเท่านั้นเองแล้วก็กินแบบผมกินจุกทุกคนกินแน่นแน่นอนนะครับลองไปตำกันได้ลองไปล่อนลองไปท้าชนกันได้ที่กะเพราเอาเรื่องซอยบ่อนไก่สัตหีบนะจ๊ะทุกคนเช็คอินให้เขาด้วยและก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกบร่อนท้าชนด้วยครับ